ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำกิจกรรมนันทนาการ เพื่อสร้างความผ่อนคลาย ทั้งทางกายและอารมณ์ ให้มีสมาธิในการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง ส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง เกิดประโยชน์ในการพัฒนา เด็กทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลง Head Shoulder Knee and Toe กันนะคะ บรรทัดแรกเลยค่ะ Head Shoulder Knee and Toe Knee and Toe อีกครั้งนะคะ Head Shoulder Knee and Toe Knee and Toe เก่งมากเลยค่ะอีกครั้งนะคะ Head Shoulder Knee and Toe Knee and Toe บรรทัดต่อไปเลยค่ะ N eye and ear and mouth and nose อีกครั้งหนึ่งนะคะ N eye and ear and mouth and nose เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ Head shoulder knee and toe knee and toe อีกครั้งนะคะ Head shoulder knee and toe knee and toe เก่งมากเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Head shoulder knee and toe knee and toe N eye and ear and mouth and nose อีกครั้งหนึ่งค่ะ N eye and ear and mouth and nose เก่งมากเลยค่ะ บรรทัดต่อไปเลยค่ะ Head shoulder knee and toe knee and toe อีกครั้งนะคะ Head shoulder knee and toe knee and toe เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเนื้อเพลงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
Heads and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Heads and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
เด็กๆคะมาดูคุณครูเต้นกันนะคะ ไปเลยค่ะ มือจับสะเอวค่ะ มือจับสะเอวแล้วก็ย่ำเท้าไปมาค่ะทั้งสองข้างค่ะ เอามือเตะที่หัวเตะที่ไหล่เตะที่เข่าแล้วก็เตะที่เท้าเตะที่เข่าเตะที่เท้าค่ะเตะที่หัวค่ะเตะที่ไหล่เตะที่เข่าและเตะที่เท้า มือชี้ที่ตาชี้ที่หูชี้ที่ปากค่ะชี้ที่จมูกค่ะเตะที่หัวเตะที่ไหล่เตะที่เข่าเตะที่เท้าค่ะ ทีนี้ย่ำเท้าเหมือนเดิมค่ะ เอามือแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าและแตะที่เท้าค่ะ จับที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าค่ะแตะที่เข่าแล้วก็แตะที่เท้าค่ะมือชี้ที่ตาชี้ที่หูชี้ที่ปากและชี้ที่จมูกค่ะแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าค่ะเก่งมากเลยค่ะ มือจับสะเอวแล้วก็ย่ำเท้านะคะมือแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าค่ะ มือแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าและแตะที่เข่าแตะที่เท้าอีกรอบค่ะชี้ที่ตาชี้ที่หูชี้ที่ปากและก็ชี้ที่จมูกค่ะเก่งมากเลยค่ะแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าค่ะเก่งมากเลยค่ะ จับสะเอวแล้วก็ย่ำเท้าค่ะ แตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าแตะที่เข่าแล้วก็แตะที่เท้าค่ะแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าแตะที่เข่าแล้วก็แตะที่เท้าค่ะชี้ที่ตาชี้ที่หูชี้ที่ปากแล้วชี้ที่จมูกค่ะแตะที่หัวแตะที่ไหล่แตะที่เข่าแตะที่เท้าแตะที่เข่าและแตะที่เท้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อเป็นการฝึกการกล้าแสดงออกของเด็ก ทางด้านร่างกายโดยให้สัมพันธ์กับความหมายของเนื้อเพลง ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปการแสดงท่าทางประกอบเพลงของเด็กๆตามที่คุณครูได้แสดงท่าทางให้ดูเป็นตัวอย่างไว้นั้นส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ